ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค2ตอนที่64การต่อสู้2ต่อ1ส่วนที่1จะกลับมาเร็วๆนี้2 ปีครึ่งแล้วพี่ชายคนโตพวกคุณสบายดีไหม และวังตงพวกคุณกำลังรอฉันและพี่ชายคนที่สองของฉันอยู่7สัตว์ประหลาดของเรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งอาจารย์ครับคงจะดีมากถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ฉันทำตามความคาดหวังของคุณตลอด2 ปีที่ผ่านมา ฉันไม่กล้าที่จะหย่อนยานเลยแม้แต่น้อยและในที่สุดก็ได้มีส่วนสนับสนุนแผนกแนะแนววิญญาณของวิทยาลัยของเรา คุณเห็นไหมว่าวันหนึ่งความสำเร็จของเราในอุปกรณ์นำทางวิญญาณจะเหนือกว่าของจักรวรรดิสุริยันจันทรา หลังจากฝึกฝนเนตรมันม่วงแล้วหัวอีเห้าก็ไม่รีบไปทานอาหารเช้าแต่กลับไปนอนและนั่งขัดสมาธิเป็นเวลา1 ชั่วโมง การนอนหลับอย่างต่อเนื่องทำให้ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาสงบเกินไปและร่างกายของเขาจำเป็นต้องทำการปรับเปลี่ยนบางอย่าง ในช่วงเวลานี้ความเร็วของความก้าวหน้าของพลังวิญญาณยังคงค่อนข้างดี แต่หลังจากระดับการฝึกฝนถึงระดับ50แม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณปกติก็ยังชะลอความเร็วในการฝึกฝนลงไม่ต้องพูดถึงเขาเลย1 ชั่วโมงต่อมา ฉันก็รู้สึกสดชื่นขึ้นและไปรับประทานอาหารเช้าที่โรงอาหารหัวอีเฮากำลังจะไปหาอาจารย์ฟานหยูและพี่ชายคนที่สองของเขาแต่เขากลับบังเอิญไปเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญอีกคู่หนึ่ง พี่น้องเจียงต่างก็ดูแปลกๆเล็กน้อยในวันนี้สีหน้าของพวกเขาจริงจังราวกับว่าพวกเขากำลังเผชิญกับบางสิ่งที่สำคัญพวกเขามาหาหัวอีเฮาด้วยกันและขวางทางของเขา หัวอีเฮาพูดอย่างช่วยไม่ได้พวกคุณใจร้อนมากทำไมคุณถึงจริงจังขนาดนี้มันไม่ใช่แค่การต่อสู้เหรอ พวกคุณตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนก่อนที่ฉันจะจากไปฉันจะปล่อยให้คุณมีช่วงเวลาที่ดี โดยปกติแล้วจะเป็นเจียงซือหยานที่พูดแต่วันนี้เป็นเจียงจื่อเฉินสนามทดสอบอุปกรณ์นำทางวิญญาณไปกันเถอะหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หันหลังกลับและจากไปพร้อมกับดาบเล่มใหญ่บนไหล่ของเขา เจียงซือหยานก็มองดูหัวอีเฮาอย่างลึกซึ้งแล้วพูดว่าวันนี้เราจริงจัง มุมปากของหัวอีเฮากระตุกและพูดว่าเมื่อไหร่ที่คุณไม่จริงจังคุณเคยเมตตาฉันมาก่อนหรือไม่มาเลย ต่อสู้ให้เสร็จโดยเร็ว ฉันยังต้องเก็บข้าวของของฉัน ทั้งสองพยักหน้า ดูเหมือนว่าสนามทดลองแนะแนววิญญาณจะถูกตัดสินใจล่วงหน้าแล้ว ครูที่รับผิดชอบในการดูแลสถานที่ไม่ได้หยุดพวกเขาและอนุญาตให้ทั้งสามคนเข้าไปได้ เท่าไหร่หัวอีเฮาถามเจียงจื่อเฉิน เจียงจื่อเฉินกล่าวว่า100 เหรียญทองวิญญาณ1 ชั่วโมง หัวอีเฮาหัวเราะเบาๆและพูดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน1 ชั่วโมงในการจัดการกับคุณสองคน ดวงตาของเจียงจื่อเฉินเป็นประกายอย่าชะล่าใจไปฉันไม่ได้ทุ่มเต็มที่เพื่อคุณมาก่อน เพราะพลังวิญญาณของฉันแข็งแกร่งกว่าของคุณ ฉันจึงไม่อยากเอาเปรียบคุณแต่ในกรณีนี้ความสามารถของฉันจะอยากให้เต็มที่ให้มันดีที่สุดถ้ารู้สึกว่าหยุดมันไม่ได้ผมก็จะทำให้เต็มที่ ฮัวอีเฮาสะดุ้งและถามว่าคุณจริงจังหรือเปล่าแน่นอนว่าเขารู้ว่าจี้เจวียเฉินสามารถระงับพลังวิญญาณของเขาเองได้ในการแข่งขันครั้งก่อนๆแม้ว่าเจียงซือหยานจะไม่มีแต่โดยพื้นฐานแล้วเธอก็ไม่ได้ใช้วิญญาณนำทางเมื่อต่อสู้กับเขาเพียงแค่พึ่งพาทักษะวิญญาณเพื่อแข่งขันกับเขา เจียงจือเฉินพยักหน้าในอีกด้านหนึ่งเจียงซือหยานได้เริ่มสวมเครื่องนำทางวิญญาณบนร่างกายของเธอแล้ว เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนต้องการแข่งขันกับฮัวอีเฮา โดยใช้ความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่งที่สุดก่อนที่เขาจะจากไป ดวงตาของฮัวอีเฮาก็จริงจังเช่นกันตกลง เจียงจือเฉินพูดว่าคุณต้องปรับอาการของคุณหรือไม่ ฮัวอีเฮาส่ายหัวแล้วพูดว่าจ่ายเงินแล้วหรือยัง เงินอะไรเจียงจือเฉินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ฮัวอีเฮากล่าวว่าค่าธรรมเนียมสถานที่100เหรียญทองวิญญาณ คุณจ่ายเงินแล้วหรือยัง จ่ายสิเสียงเย็นชาของเจียงจือเฉินดังขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่ดีฮัวอีเฮาดูเหมือนจะโล่งใจ เจียงจือเฉินพยักหน้าให้จิงจือเอียนแล้วพูดว่าคุณมาก่อน ฮัวอีเฮากล่าวว่าไม่มีประโยชน์ที่จะต่อสู้แบบนี้ทำไมเราไม่เดิมพันละแล้วการเดิมพันกับโลหะหายากละ เจียงซือหยานพูดด้วยความโกรธคุณเป็นบ้าเพราะความยากจนเหรอ ฮัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ คุณอยากเดิมพันเท่าไหร่เจียงจือเฉินพูดด้วยความโกรธคุณแน่ใจเหรอว่าจะชนะ แน่นอน เดิมพันโชคลาภของคุณเจียงจือเฉินก็ตะคอกอย่างเย็นชา คราวนี้ถึงคราวของฮัวอีเฮาที่ต้องประหลาดใจแน่ใจเหรอคุณมีค่าเท่าไหร่ เจียงจือเฉินกล่าวว่ามากกว่าที่คุณคิด ฮัวอีเฮามองไปที่ทั้งสอง พยักหน้าให้เขาแล้วพูดว่าคุณจะปล่อยฉันออกไปได้อย่างไร ฮัวอีเฮาพูดอย่างไม่พอใจในกรณีนี้คุณจะต้องทนทุกข์ทรมานเล็กน้อยหากคุณทุบตีฉันแม้ว่าฉันจะมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ฉันจะต้องแบ่งปันให้กับคุณสองคน เจียงซือหยานกล่าวว่าไม่เป็นไรเราไม่สนใจ ฮัวอีเฮาพูดอย่างจริงจังแต่ฉันจะไม่เอาเปรียบคุณคุณสองคนมารวมตัวกันได้ วิธีนี้ยุติธรรมแล้ว ถอยออกไปถอยออกไปคุณไม่รู้วิธีรักษาระยะห่างเหรอฮัวอยู่หาวโบกมือให้พวกเขาแล้วจึงริเริ่มที่จะถอยหลัง คุณจริงจังเหรอเจียงจือเฉินพูดอย่างเย็นชา ฮัวอีเฮายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าคุณไม่จริงจังเหมือนกันเหรอคุณคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่รักษาความแข็งแกร่งของคุณไว้ เจียงจือเฉินหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าเอาล่ะจือหยานไปด้วยกัน เจียงซือหยานไม่เคยคาดหวังว่าเจียงจืนจะเห็นด้วยกับสิ่งที่ฮัวอีเฮาพูดเกี่ยวกับการ2 ต่อ 1สิ่งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากความภาคภูมิใจตามปกติของเขา จือเฉินคุณล่ะ เจียงจือเฉินพูดอย่างใจเย็นเนื่องจากเราได้ตัดสินใจไปแล้ว เราจึงต้องเห็นมันให้ชัดเจน เอาล่ะเจียงซือหยานเห็นด้วย ดวงตาของเธอเริ่มควบแน่น ในเวลานี้เจียงจือหยานมีเกราะพิเศษอยู่บนร่างกายของเธอแล้วชุดเกราะนี้ไม่ใช่ชุดเกราะเต็มตัวแต่ปกป้องเฉพาะหน้าอกหน้าท้องไหล่ข้อศอกเข่า และอื่นๆ เจียงจือเฉินยังคงดูเท่โดยยืนอยู่ข้างๆเจียงจือหยานแต่ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หัวอีเห้าอย่างสมบูรณ์ ยังคงมีรอยยิ้มที่มุมปากของหัวอีเห้าราวกับว่าเขาดูถูกและเขาก็ถอยห่างออกไปอย่างช้าๆราวกับว่าเขาไม่สนใจเลย ตั้งแต่ฉันใช้วิญญาณนำทางฉันจะใช้มันด้วย แต่ฉันจะไม่ใช้รีโมทไม่เป็นไร ตกลงเจียงจือหยานตอบ ขั้นตอนการถอยของหัวอีเห้าหยุดลงและชิ้นส่วนของเครื่องมือวิญญาณเริ่มแนบสนิทกับร่างกายของเขาอย่างเงียบๆเครื่องมือวิญญาณที่เขาใส่ดูซ่อนเร้นมากและสีมีแนวโน้มที่จะเป็นสีเทามันยากที่จะมองเห็นรูปร่างเฉพาะจากระยะไกลดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก เจียงซือหยานรู้ว่าหัวอีเห้ามักจะใช้เครื่องช่วยนำทางวิญญาณในการต่อสู้ระยะประชิดเท่านั้น เธอสงสัยว่าอุปกรณ์นำทางวิญญาณอื่นใดที่เขาจะใช้ในครั้งนี้ เอาล่ะหัวอีเห้าตะโกน เจียงซือหยานขยับตัวและทันใดนั้นเมฆหมอกสีม่วงก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของเธอ ปกคลุมร่างของเธอและเจียงสือเฉินจนหมดหมอกสีม่วงเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ หัวอีเห้าค่อนข้างคุ้นเคยกับทักษะวิญญาณของเธอนี่เป็นทักษะวิญญาณแรกของเธอ หัวอีเห้าไม่ได้รีบร้อนแต่จ้องมองควันสีม่วงด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟสำหรับเขาเจียงซือหยานมีภัยคุกคามน้อยกว่าเจียงสือเฉินมากแม้ว่าการโจมตีของเจียงซือหยานจะรุนแรง แต่ก็ไม่สามารถระบุผลลัพธ์ได้โดยตรงหากโจมตีเขาแต่เจียงสือเฉินนั้นแตกต่างออกไปเมื่อดาบเหล็กอุกกาบาตของเขาระเบิดชัยชนะก็มีแนวโน้มที่จะถูกกำหนดด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว มีบางอย่างที่ทำให้หัวอีเห้าตกใจเขาพบว่าเขาสูญเสียการรับรู้เกี่ยวกับเจียงสือเฉิน เจตนาดาบอันคมกริบของจี้เจวียเฉินหายไปและแม้แต่คนคนนั้นก็จากไปดูเหมือนว่าเขาจะหายตัวไปอย่างสมบูรณ์ในควันพิษ ด้วยพลังจิตที่แข็งแกร่งของเขาเขาจึงไม่รู้สึกถึงการปรากฏตัวของจี้เจวียนการตรวจจับจิตล้มเหลวสำหรับจี้เจวียเฉิน ก่อนวันหยุดครั้งสุดท้ายของเขาหัวอีห้าวจะต้องประหลาดใจและประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาจะได้รับผลกระทบ แต่ในขณะนี้ความคิดหนึ่งแวบขึ้นมาในใจของเขา หัวอีห้าวเคลื่อนไหว และผู้ขับดันวิญญาณทั้งสี่ที่อยู่ข้างหลังเขาก็กระพริบพร้อมกันทั้งร่างของเขาขดตัวขึ้นไปในอากาศเล็กน้อยพุ่งไปข้างหน้าราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่มุ่งหน้าตรงไปยังควันพิษสีม่วงหนาทึบ ขณะที่อยู่บนอากาศชั้นเกราะน้ำแข็งก็ปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขาซึ่งเป็นเกราะป้องกันร่างกายของราชาน้ำแข็ง ภายใต้การควบคุมพลังจิตอย่างเชี่ยวชาญผลึกน้ำแข็งเพชรที่ปกป้องร่างกายของเขาไม่ส่งผลกระทบต่อการนำทางวิญญาณของเขา ทันใดนั้นลูกบอลแสงสีม่วงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าหัวอีเห้ามันเป็นลูกบอลแสงสีม่วงขนาดเท่ากำปั้นเท่านั้น มันโหดเหี้ยมมาก เขาใช้กลอุบายทันทีที่เขาขึ้นมาหัวอีเห้ารู้สึกตกใจเล็กน้อยนี่คือทักษะวิญญาณที่6ของเจียงซือหยาน เขาเอื้อมมือไปข้างหน้าด้วยมือขวาแล้วคว้ายาเม็ดควันแต่ยาเม็ดควันก็ถอยกลับทันทีและหมอกสีม่วงโดยรอบก็แข็งแกร่งขึ้นทันทีปกคลุมหัวอีเห้า ทันใดนั้นแสงสีฟ้าครามก็ส่องสว่างและอาณาจักรแห่งความเยือกแข็งชั่วนิรันดร์ก็เปิดออกนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับควัน อย่างไรก็ตามเสียงคำรามที่รุนแรงก็ระเบิดขึ้นและควันและฝุ่นน้ำแข็งก็ลุกลามอย่างรุนแรง และแรงผลักดันอันทรงพลังก็พุ่งตรงไปยังหัวอีห้าวยาอายุวัฒนะควันระเบิดตัวเองหรือเพียงเพื่อรักษาควันพิษ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของหัวอีเฮาน่าเสียดายที่โดเมนที่ถูกแช่แข็งถาวรของฉันไม่สามารถอยู่ได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ควันหนาแต่ท่ามกลางควันมีเกล็ดหิมะนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นและอุณหภูมิก็ลดลงอีกครั้งในทันใดควันสีม่วงทั้งหมดก็ระเบิดออกไปด้านนอก แต่ในระหว่างกระบวนการระเบิดมันกลายเป็นรูปขนห่านโดยสิ้นเชิงจากนั้นจึงค่อยๆกระจายไปแต่บริเวณที่ควันแต่เดิมควบแน่นกลับชัดเจน แสงสีเขียวบนหัวอีเห้าหายไปและเจียงซือหยานที่ดูประหลาดใจก็รีบวิ่งไปหาเขาตรงหน้าเขา5 เมตร เธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหัวอีเห้าสามารถฝ่าการควบคุมควันพิษและควันที่รวมกันได้ยาเม็ดที่ยังคงจงใจในขณะนั้นเธอคิดว่าเธอสามารถล็อกหัวอีเห้าได้ หัวอีเห้าไม่ได้มองเธอแต่มุ่งความสนใจไปที่อีกด้านหนึ่ง เจียงสือเฉินยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆแต่ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยชั้นสีเทาจางๆในเวลานี้เขาไม่รู้สึกเหมือนเป็นคนของหัวอีเห้าอีกต่อไป แต่เหมือนรูปปั้นหรือรูปปั้นหินมากกว่า ลมหายใจของเขาหายไปอย่างสมบูรณ์แต่ความรู้สึกถึงวิกฤตที่รุนแรงถูกส่งผ่านไปยังทะเลจิตวิญญาณของหัวอีเห้าจากรูปปั้นนี้ หลังจากผ่านไปนานขนาดนั้นเฉียนซือเหวินก็พัฒนาอีกครั้งจริงหรือ หัวอีเห้าถอยกลับแทนที่จะก้าวไปข้างหน้าและทันใดนั้นแสงอันแรงกล้าก็ปะทุออกมาจากหน้าอกของเขามันกลายเป็นเครื่องขับดันแห่งวิญญาณผลักร่างของเขากลับไปทันที